สวัสดีครับทุกคน มาต่อกันในตอนที่ เจ็ด กับ Visual Novel Anti-Entropy ในตอนนี้เราจะได้เห็นโมเมนต์โรแมนติกกระหนุ่งกระหนิงระหว่าง Welt กับไอน์สไตน์และยังได้พบกับวาลเครียมือดีของ Shicksal อีกคนหนึ่ง ที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนนี้ออตโต้จะมายื่นข้อเสนอที่ Welt ไม่คาดคิดมาก่อน และ Welt จะให้คำตอบออตโต้อย่างไร วันพักผ่อนแสนสงบสุขอันแสนสั้นกำลังจะจบลง และพายุลูกใหม่กำลังจะพัดเข้าใส่แลบ สี่สิบสอง อีกไม่ช้า ก็หวังว่าผมจะเร่งทำให้จบก่อนโค้ด beta test ของ Star Rail จะเปิดนะ ไม่งั้นตอนจบได้ delay ออกไปแน่ๆ ใครที่ยังไม่ดู part ที่แล้ว ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันก่อน เพื่อจะได้ไม่งงกันด้วยนะครับ มาการิต้าอายาร์เจ้าของโรงแรมเวสคลิฟริต้า เบื้องหน้าเธอเป็นเจ้าของโรงแรมสาวสวยมารยาทดี แต่เธอมีเบื้องหลังที่เก็บงำเอาไว้ ภายใต้นามแฝงว่ามาคิส ซึ่งเธอกำลังติดต่อกับเจ้านายด้วยรหัสลับ เพื่อทำการเคลื่อนไหวบางอย่างอยู่ ในขณะเดียวกัน Welt ไอน์สไตน์และเทสลาก็ไปทานมื้อเที่ยงกันที่ห้องอาหารของโรงแรม ในขณะที่เทสลากินแหลกไม่สนใจใคร เนื่องจากความอร่อยอร่อยของอาหารซีฟู้ด แต่ Welt กลับกินอะไรไม่ลง หลังจากได้ฟังเรื่องราวของไอน์สไตน์นั่นยิ่งทำให้ Welt คิดมาก เรื่องราวของข่าวที่ได้ฟังจากไอน์สไตน์ เรื่องราวของลิลลี่ที่ได้ฟังจากเรียนา บุคคลเหล่านี้รวมถึงผู้คนกว่า สามแสน ชีวิตล้วนจากไปเพราะเหตุการณ์การปะทุของพลังงานฮงไกที่กรุงเบอร์ลินที่เกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีที่แล้ว และ Welt ได้สติครั้งแรกที่ใจกลางของเหตุการณ์นั้น ไม่ว่าจะคิดยังไง ตัวเขาก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน แต่เขากลับจำอะไรไม่ได้ Welt จึงจิตตกและรู้สึกว่าเขาควรจะต้องทำอะไรสักอย่างกับความรู้สึกพวกนี้ ทว่าเทสลาก็ให้คำตอบอย่างราบเรียบ ว่ามันไม่มีความหมายหาก Welt จะจมปลักอยู่กับเรื่องราวในอดีต เทสลาคิดว่าหลังจากนี้ Welt ก็อาจจะได้รับฟังเรื่องราวของผู้ที่จากไปเพราะเหตุการณ์นั้นอีกหลายเรื่อง แต่เธอก็ไม่อยากให้ Welt ฝืนแบกรับความรู้สึกจากผู้คนในอดีต จนไปมีผลกระทบกับอนาคตของตัวเอง ในมุมมองของเทสลา Welt เป็นทั้งคนที่โชคดีที่สุดที่รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ แต่ในขณะเดียวกัน Welt ก็เป็นคนที่ซวยที่สุดพอรอดจากเหตุการณ์นั้นเช่นกัน แต่ Welt ก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับชีวิตที่เสียไปจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เพราะยังไงซะนี่ก็เป็นชีวิตของ Welt เอง Welt ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มแห้งๆ และรับปากว่าจะทำตามคำแนะนำของเทสลา ไอน์สไตน์ก็ชื่นชมที่เทสลาแนะนำ Welt อย่างซื่อตรง และมองว่าแบบนี้แหละถึงจะเรียกว่าน่ารักทำเอาเทสลาต้องบ่ายเบี่ยงด้วยความเขินอาย หลังจากเทสลากินแหลกเป็นบ้าเป็นหลัง เพราะเหล่าอาหารทะเลที่มาเสิร์ฟล้วนเป็นของชั้นดีที่เธอไม่ค่อยได้กิน พอท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มตก หลังจากกินจนอิ่มเทสลาก็ตรงกลับไปที่ห้อง พร้อมกับโถมตัวลงไปยังเตียงทันที ไอน์สไตน์ก็พยายามชวนให้ออกไปข้างนอก อย่างเช่นไปเดินเล่น หรือไม่ก็ไปโยนโบว์ลิ่ง เพราะอุตส่าห์ได้ตั๋วฟรีมา แต่เทสลาก็ปฏิเสธ เพราะเธอขี้เกียจออกไปใช้แรง เทสลาวางแผนเอาไว้ ว่าอีกเดี๋ยวเธอจะไปใช้สิทธิ์แช่น้ำร้อนฟรีให้หนำใจ แล้วค่อยกลับมาเกลือกกลิ้งบนเตียงต่อ ไอน์สไตน์ก็หนักใจกับวิธีการใช้ชีวิตชวนตายไวของเทสลาแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เธอเลยชวน Welt ให้ออกไปเดินเล่นที่ทะเลด้วยกันแค่สองคน แต่ถ้าพูดถึงทะเลก็ต้องนึกถึงเกลือ ถ้านึกถึงเกลือก็ต้องนึกถึงกาชา แต่เพชรมีแค่นี้จะเปิดกาชาได้ยังไง YADA Game Center ร้านรับเติมเกมในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง จะเติมเพชรหรือเติมบีชิปเพื่อกด Battle Pass ในราคาประหยัดก็ได้ ราคาประหยัด เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเครดิตแน่น หายห่วงเรื่อง refund ตู้ใหม่เรียงรายกันมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครขนาดนี้ ถ้าเปิดจนเพชรหมด แล้วยังไม่ได้รับ waifu ในดวงใจมาครอบครอง ลองเติมผ่านยาดา ประหยัดกว่าเติมเองเยอะ เติมหลายแพ็คได้ส่วนลดอีกต่างหาก ถึงจะเกลือหลังเที่ยงคืนก็ไม่ต้องกังวล เพราะทางร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ป้องกันอาการเซียนกาชาได้ดียิ่งนัก ถ้าคิดจะเติม คิดถึง YADA Game Center เลยครับ ระหว่างซึมซับบรรยากาศทะเลในยามเย็น Welt ก็สะดุดตากับผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ริมทะเลเพียงคนเดียว เขาจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในห้องอาหารตอนพวกเขาทานมื้อเที่ยงกัน ไอน์สไตน์เลยสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรที่สะดุดตาจนทำให้ Welt ต้องสนใจขนาดนี้ แต่ Welt เองก็บอกไม่ถูก เขาแค่รู้สึกว่ามีกลิ่นอายที่ดูอันตรายมาจากผู้หญิงคนนั้น หญิงสาวลุกขึ้นและตรงมาหา Welt จน Welt ตกใจเพราะคิดว่าเธอได้ยินคำพูดของ Welt ทว่าหญิงสาวกลับเอ่ยบทกวีจีนขึ้นมา และสนทนากับเขาด้วยภาษาจีน พร้อมกับลองเชิงว่า Welt เข้าใจบทกวีที่เธอพูดไปหรือเปล่า Welt ตอบตามตรงว่าเขาเข้าใจภาษาจีนอยู่พอตัว หญิงสาวจึงมอบหนังสือเล่มหนึ่งให้กับ Welt มันเป็นหนังสือบทกวีจีนที่เธอเพิ่งจะเอ่ยให้กับ Welt ฟัง และแนะนำให้ Welt ลองอ่านบทกวีเหล่านี้ดู ก่อนหน้านี้เธอเองก็มีเรื่องที่คิดอยู่ในหัวมากมาย แต่พอได้ตีความกวีเหล่านี้ก็ทำให้สามารถหาคำตอบกับอะไรหลาย ๆ อย่างได้เหมือนกัน Welt ก็ลำบากใจที่จะรับของจากหญิงสาวแปลกหน้า แต่เธอก็ยืนกรานว่าอยากให้ Welt รับมันไว้ เธอเลยแนะนำให้ Welt คิดซะว่ามันเป็นโชคชะตาที่ทำให้หนังสือเล่มนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลจนมาอยู่ในมือ Welt ได้ ไอน์สไตน์ที่ไม่เข้าใจภาษาจีนก็พยายามถาม Welt ว่าเกิดอะไรขึ้น ทางหญิงสาวเมื่อเห็นว่าไอน์สไตน์ไม่เข้าใจจึงเปลี่ยนมาพูดภาษาเยอรมันที่ไอน์สไตน์เข้าใจแทน เธอแนะนำตัวว่าเธอคือวาลเครียที่มีชื่อว่าฟูฮัว เธอเป็นเพื่อนร่วมงานของเรียนา หัวได้ยินเรื่องราวของ Welt มาหลายเรื่องจากปากของเรียนา และด้วยความที่หัวติดตามคนคนหนึ่งมาที่นี่พอดี เธอเลยถือโอกาสมาพบหน้า Welt ตัวเป็นๆดู หัวเตือน Welt ว่าวันนี้เขาอาจจะได้เจอกับบุคคลอันตรายที่ค่อนข้างน่ารำคาญไปสักหน่อย แต่ถึงแบบนั้นเธอก็กล้ารับรองว่าจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับ Welt อย่างแน่นอน ก่อนจะจากกันหัวยังเอ่ยบทกวีจีนบทหนึ่ง ซึ่งว่าโดยการพึ่งพาอาศัยกันในยามยาก ถึงทั้งสองฝ่ายจะไม่ชอบใจนัก แต่มันก็ช่วยป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น และรักษาความสงบสุขเอาไว้ได้ หัวอวยพรให้ Welt โชคดี และเธอก็หวังว่า Welt จะเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้า หลังจากหัวจากไปไอน์สไตน์ก็บ่นทันทีว่าหัวเป็นคนที่แปลกมาก Welt เองก็เห็นด้วย แต่จากการสนทนากันก็ทำให้ Welt รู้สึกตัว ว่าพวกเขาโดนหัวจับตามองตั้งแต่มาถึงที่นี่แล้ว แต่ไอน์สไตน์ก็มองว่ามันอาจจะไม่แปลกก็ได้ เพราะว่าพักหลังมานี้ พวกเธอพา Welt เดินทางไปทั่วอยู่ไม่ติดที่เลย การปล่อยให้ตัวทดลองที่ส่งมาไปเที่ยวเตร่ได้ขนาดนี้ คงไม่น่าแปลกใจที่สาขาหลักจะส่งคนมาจับตาดู Welt เลยสงสัยว่าโดนจับตาดูขนาดนี้ทำไมไอน์สไตน์ยังทำตัวชิวๆอยู่อีก ไอน์สไตน์เลยบอกตามตรงว่าต่อให้คนที่มาเฝ้าระวังจะเป็นเรียนนาหัวหรือจะเป็นคนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเพราะคนเหล่านี้แค่ไม่อยากให้เกิดปัญหาขึ้นก็เลยมาเฝ้าระวังไว้ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีแถมก็ไม่ใช่ว่าจะโดนเฝ้าระวังแบบนี้ไปตลอดไอน์สไตน์เลยปลอบว่า Welt ไม่จำเป็นต้องกังวลไอน์สไตน์ไม่อยากให้เสียบรรยากาศการพักผ่อนเธอเลยเปลี่ยนเรื่องและคุยเรื่องอากาศรวมถึงทิวทัศน์ของที่นี่จากนั้นไอน์สไตน์ก็ชวน Welt ว่าหลังจากอาทิตย์ตกดินให้มาเดินเล่นที่ทะเลด้วยกันอีก คืนนั้นไอน์สไตน์กับ Welt ก็ปล่อยให้เทสลาดื่มด่ำกับสุราที่เธอชื่นชอบส่วนพวกเขาก็พากันออกมาเดินเล่นที่ทะเล ทั้งคู่นอนราบลงบนผืนทรายและจ้องมองไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยกัน ริมทะเลในตอนดึกของอังกฤษก็จัดว่าอากาศเย็นจน Welt ออกอาการตัวสั่นมาอย่างชัดเจนไอน์สไตน์เลยบ่นว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังก็เป็นซะอย่างนี้ไอน์สไตน์เริ่มมองไปบนฟ้าและสงสัยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ Welt ได้มองไปบนฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวหรือเปล่า Welt ก็ยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้เขาเคยได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับดวงดาวมาเลยรู้สึกสนใจอยู่เหมือนกันไอน์สไตน์จึงชี้ไปบนฟ้าและเริ่มแนะนำกลุ่มดาวต่างๆให้ Welt รู้จักไอน์สไตน์เคยนอนดูดาวมาแล้วหลายครั้งคนที่สอนไอน์สไตน์เกี่ยวกับการดูดาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพลังผู้เป็นอาจารย์นั่นเอง Welt ที่นั่งฟังการแนะนำจากไอน์สไตน์ก็พูดตามตรงว่าเขาแอบอิจฉาคนที่ชี้นิ้วไปบนฟ้าแล้วเรียกชื่อกลุ่มดาวได้ถูกต้องจริงๆไอน์สไตน์เลยเสนอตัวว่าเธอจะสอนวิธีเรียกและการดูกลุ่มดาวต่างๆให้กับ Welt ไอน์สไตน์เล่าว่ากลุ่มดาวบางกลุ่มก็มีเรื่องราวเล่าขานเป็นของตัวเองหลายๆเรื่องก็ดูจะไร้สาระบางที่บนโลกก็มีความเชื่อบ้าๆบอๆเกี่ยวกับดวงดาวเช่นกันบางก็ว่าคนเราตายไปแล้วจะกลายเป็นดวงดาวแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็แปลว่ามีคนเยอะแยะมองดูเราจากฟากฟ้าพอคิดแบบนี้มันก็ดูน่ากลัวไปเลย ถึงดวงดาวจะมีอยู่เต็มฟากฟ้าแต่ Welt กลับมองว่าดวงดาวแต่ละดวงนั้นช่างดูเปล่าเปลี่ยวเหลือเกินไอน์สไตน์เลยพรรณนาถึงสิ่งที่เรียกว่าดวงดาวขึ้นมาดวงดาวล้วนอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวลอยเคว้งอยู่บนอวกาศไร้สิ่งเคียงข้างตั้งแต่เอกภพที่กว้างใหญ่ไปจนถึงสิ่งที่เล็กระดับอะตอมโลกใบนี้เป็นดั่งเครื่องดูดฝุ่นที่หมุนวนสสารมารวมกันและใช้เวลากว่า เก้าพัน ล้านปีจนเอกภพสร้างดาวโลกขึ้นมาดาวโลกก็ใช้เวลาอีก สี่พัน ล้านปีเพื่อเปลี่ยนผืนดินให้กลายเป็นสวนอีเดนแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าก็คือสวนอีเดนที่โลกอันเปล่าเปลี่ยวสร้างขึ้นมากลับมีฉันและนายอยู่ด้วยกัน Welt ก็แอบตกใจที่ไอน์สไตน์พูดอะไรแบบนี้ออกมาไอน์สไตน์เลยขอโทษ Welt และมองว่าเธอน่าจะตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยเลยหลุดอะไรแบบนี้ออกมา การพูดคุยเรื่อยเปื่อยใต้หมู่ดาวไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้บ่อยๆถึงฤดูหนาวจะไม่ใช่ฤดูแห่งความโรแมนติกแต่ค่ำคืนนั้นบนริมทะเลที่แสงจันทร์สาดส่องก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาที่หนุ่มสาวจะมีความรู้สึกดีๆก่อตัวขึ้นมา หลังจากดูดาวกับไอน์สไตน์เสร็จทั้งคู่ก็แยกกันเข้าบ่อน้ำร้อนเพื่อชำระล้างร่างกายและทำให้ตัวอุ่นขึ้นหลังจากไปนอนตากลมหนาวกันอยู่นานทว่าในบ่อน้ำร้อนฝั่งชาย Welt กลับได้เจอคนที่เขาคาดไม่ถึงชายผมยาวสีทองดวงตาสีเขียวมรกตได้เฝ้ารอการมาของ Welt อยู่แล้วชายคนนั้นทักทาย Welt ด้วยชื่อโอเมก้าวันทำให้ Welt รู้ทันทีว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเขาคือใคร ตัวตลกอัลฟาได้ปรากฏตัวต่อหน้า Welt โดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว เขาดีใจที่ Welt จำเขาได้ และแนะนำตัวกับ Welt อย่างเป็นทางการ ว่าเขามีชื่อว่าออตโตอโพคาลิปส์บิชอปคนปัจจุบันของ Shicksal ผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จขององค์กรที่ต่อสู้กับฮงไกอย่างลับๆ Welt ตระหนักได้ว่าบุคคลอันตรายที่วาลคิเรียชื่อฟูฮัวเอ่ยถึง แท้จริงแล้วก็คือชายคนนี้นี่เอง ออตโต้ที่เห็น Welt ยืนอึ้งอยู่ก็ออกปากชวนให้ Welt ลงมาแช่บ่อน้ำร้อนแล้วค่อยคุยกันจะดีกว่า Welt ลงบ่อน้ำร้อนไปอย่างเก้ๆกังๆ ทั้งตำแหน่งบิชอปของ Shicksal รวมถึงชื่อออตโตอโพคาลิปส์ที่ Welt ได้ยินมาจากข้อความของ เอช เอ ทำให้ Welt ค่อนข้างสับสน เพราะดูจากช่วงเวลาที่ เอช เอ ทิ้งข้อความไว้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยปี แล้วออตโต้ที่ว่านั้นมานั่งแช่น้ำร้อนสบายใจเฉิบอยู่ตรงนี้ได้ยังไง Welt พยายามหาข้อสรุปให้ตัวเองว่าออตโต้อาจจะรับชื่อต่อจากบรรพบุรุษเหมือนกับพวกขุนนางเก่าออตโต้คนนี้อาจจะเป็นออตโต้รุ่นที่สองหรือว่ารุ่นที่สามก็เป็นได้ออตโต้ที่เห็น Welt นั่งเกร็งก็หัวเราะออกมาเขาแค่มาเพื่อพูดคุยกับ Welt ไม่ได้คิดจะทำอะไรทั้งนั้น เมื่อเห็นท่าทีของ Welt ออตโต้จึงเข้าใจว่า Welt น่าจะเคยได้ยินเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาผ่านคนอื่นๆมาบ้างแล้ว เขาจึงพยายามอธิบายว่าบางเรื่องมันก็จริง บางเรื่องก็เป็นเรื่องแต่ง สุดท้ายแล้วมันก็แค่คำพูดของคนอื่นทั้งนั้นออตโต้อยากจะให้ Welt เชื่อใจเขาในฐานะคนที่พูดคุยกับ Welt ผ่านจดหมายมาตลอด ไม่อยากจะให้ Welt ยึดติดกับฐานะหรือตำแหน่งของเขาจนคิดมาก Welt จึงถามไปตามตรงว่าออตโต้วางแผนที่จะทำอะไรกันแน่ ถึงได้มาปรากฏตัวที่นี่คำถามของ Welt ก็ทำให้ออตโต้หัวเราะขึ้นอีกครั้ง ท่าทีของ Welt ที่ดูเป็นกังวลและระแวดระวังเป็นอย่างดีทำให้ออตโต้ตัดสินใจเลิกพูดเชิงหยอกล้อกับ Welt และพูดจาแบบจริงจังมากขึ้น ออตโต้เชื่อว่าถ้าเขาบอกจุดประสงค์ที่เขามาที่นี่ Welt ก็น่าจะผ่อนคลายลงบ้าง เขาจึงตัดสินใจบอกไปตามตรงว่าเขามาที่นี่เพราะเขาสนใจจะให้ Welt มารับช่วงต่อตำแหน่งบิชอปของเขา ถ้า Welt ตอบตกลงออตโต้จะรับ Welt เข้าตระกูลและคอยสั่งสอนเป็นอย่างดี จนกระทั่งเมื่อเขาหมดวาระของการเป็นบิชอปเขาจะส่งต่อตำแหน่งนี้ให้กับ Welt ออตโต้พยายามบอกให้ Welt อย่าเพิ่งตกใจ เพราะนี่เป็นเรื่องปกติของตระกูลอโพคาลิปส์อยู่แล้ว ตระกูลนี้ไม่ค่อยผูกพันธะทางสายเลือดกันมาตั้งนานแล้ว ถ้าหากพบคนที่มีความสามารถโดดเด่น ก็จะรับมาเป็นบุตรบุญธรรมเพื่อสร้างชื่อให้วงตระกูลต่อไป เพราะงั้นถ้า Welt ตอบรับคำเชิญ Welt ก็จะกลายเป็นน้องชายของเขาอย่างเป็นทางการ ออตโต้พูดไปก็สังเกตเห็นว่า Welt ตกอยู่ในอาการงุนงงจนแสดงออกชัดเจนทางสีหน้า ซึ่งเขาก็เข้าใจเพราะนี่เพิ่งเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกของพวกเขา แต่ดันเจอคำเชิญแบบนี้คงไม่แปลกที่ Welt จะสับสนทว่าออตโต้ก็อธิบายต่อตามตรงว่าตัวเขาในฐานะผู้นำตระกูล คอยจับตาดู Welt มาตั้งนานแล้ว เขาเชื่อว่า Welt เป็นคนที่อยู่ขั้วตรงข้ามของเขาโดยสิ้นเชิง ซึ่งคนแบบ Welt นี่แหละที่จะสามารถเติบโตไปเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้ Welt จึงสงสัยว่าการที่เขาเป็นคนขั้วตรงข้ามกับออตโต้นั้นหมายความว่ายังไง ออตโต้จึงยิ้มและตอบรับว่าตัวเขาล้มเหลวในการเป็นบิชอป เพราะเหตุผลที่เขาขึ้นมาเป็นบิชอปและชี้นำ Shicksal ก็เพื่อทำตามความต้องการส่วนตัวของเขาล้วนๆ แต่ Welt นั้นแตกต่างจากเขา เพราะ Welt ได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่มาอยู่กับตัว แน่นอนว่า Welt สงสัยว่าของขวัญที่ว่านั้นคืออะไร ออตโต้จึงตัดสินใจตั้งคำถามขึ้นเพื่อให้ Welt เดาคำตอบว่าของขวัญที่เขาพูดถึงคืออะไร เขารู้มาว่า Welt อ่านหนังสือเยอะมากในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาจึงอยากถามมุมมองของ Welt ว่าตลอดพันกว่าปีของอารยธรรมมนุษย์คนแบบไหนที่สามารถกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง Welt ก็ยังไม่กล้าตอบในทันทีจนออตโต้ต้องบอกให้ Welt คุยกันเหมือนเพื่อนทางจดหมายเหมือนเดิมแม้ว่า Welt จะตอบอะไรล้วนไม่มีผิดมีถูกทั้งนั้นเพราะมันเป็นมุมมองของแต่ละคน Welt จึงตอบตามตรงว่าเขาไม่ได้อ่านหนังสือเยอะขนาดนั้นแต่ถ้ายกตัวอย่าง Welt ค่อนข้างชื่นชมนิวตันออตโต้ก็พอเข้าใจความคิดของ Welt นิวตันเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งกาจจนหาตัวจับได้ยากแต่ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ในมุมมองออตโต้ก็ควรจะเป็นคนที่ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่านั้น Welt จึงลองยกตัวอย่างว่าผู้นำศาสนาที่กลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนอย่างพระพุทธเจ้าก็น่าจะเรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่ได้ออตโต้จึงเปิดเผยว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของตระกูลอโพคาลิปส์เช่นกันแต่ถ้าจะให้เล่าถึงความเป็นมาทั้งหมดเล่าทั้งวันทั้งคืนคงไม่จบทว่าถ้าให้พูดตามมุมมองของออตโต้เขามองว่าพระพุทธเจ้ามีจิตใจที่งดงามแต่ยังขาดความแข็งแกร่งที่น่าเกรงขามท่านอาจจะมองการไกลแต่กลับไม่หันมามองสิ่งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของตัวเองออตโต้เลยพูดได้ไม่เต็มปากว่าพระพุทธเจ้านั้นยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง Welt มองว่าออตโต้มาตรฐานสูงเกินไปและลองเอ่ยชื่อบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อีกหลายคนแต่ไม่ว่าจะเอ่ยชื่อใครไปออตโต้ก็มองว่าคนเหล่านั้นมีข้อเสียที่ไม่สามารถกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงได้ Welt จึงสงสัยว่าในมุมมองออตโต้คนอย่าง Welt จะยิ่งใหญ่กว่าบุคคลที่กล่าวไปข้างต้นได้จริงหรือเปล่าออตโต้ก็บอกตามตรงว่าเขาก็การันตีไม่ได้เหมือนกันเพราะการที่ Welt ยังขาดความรู้ก็ทำให้ Welt ห่างชั้นจากคนพวกนั้นมากเพียงแต่ Welt มีบางสิ่งที่ได้เปรียบคนเหล่านั้นและเป็นสิ่งที่คนเหล่านั้นไม่อาจมีได้ออตโต้บอกให้ Welt ลองมองรอบๆตัวเขาดูว่าเขาได้เจอคนแบบไหนมาบ้างไอน์สไตน์บุคคลที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เทสลานักประดิษฐ์จอมทำลายล้างพลังค์นักฟิสิกส์จอมแหกกฎ เรียนาวอลเครียที่แข็งแกร่งที่สุดแห่ง Shicksal ฟูฮัวเซียนอมตะจากแดนไกลเหล่าคนที่สุดยอดเหล่านี้ต่างก็ตีค่า Welt เอาไว้สูงกันหมดคนที่สามารถเชื่อมโยงหญิงสาวทั้งห้าคนที่กล่าวไปเอาไว้ด้วยกันได้ก็คือ Welt ถ้าพูดในมุมมองของออตโต้ผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ใช่คนที่โดดเด่นเหนือผู้อื่นแต่คนที่สามารถรวบรวมเหล่าคนที่โดดเด่นเอาไว้ได้และยังดึงศักยภาพสูงสุดของคนเหล่านั้นออกมาได้ต่างหากถึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง Welt จึงเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้รับการฝึกฝนและสืบทอดจากออตโต้เขามองว่า Welt จะกลายเป็นเสาหลักสำคัญให้กับยุคสมัยใหม่ได้ Welt ยังลังเลเพราะไม่รู้ว่าคนอย่างเขาควรได้รับสิทธิ์ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเมื่อเห็นความเจียมเนื้อเจียมตัวของ Welt ออตโต้ก็หลุดขำออกมาและมองว่าถ้าหากตัวออตโต้เป็นโคตรของสัตว์กินเนื้อในหมู่เหล่าสัตว์กินเนื้อด้วยกัน Welt ก็คงเป็นโคตรของสัตว์กินพืชในหมู่สัตว์กินพืชออตโต้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหิวกระหายมาตลอดเขาอยู่มานานกว่าห้าร้อยปีและตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เขาก็ยังกระหายที่จะไล่ตามเงาของสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิมแต่คนอย่าง Welt กลับไม่มีความกระหายเลย Welt ตกใจว่าออตโต้อยู่มากว่าห้าร้อยปีได้ยังไงทว่าออตโต้กลับให้คำตอบว่าเขาก็แค่ทำสัญญากับปีศาจถ้าออตโต้เป็นได้อย่าง Welt เขาคงไม่ต้องเสียเวลาอย่างยาวนานขนาดนี้ ถ้าเป็น Welt คงไม่ทำผิดพลาดมหันต์จนต้องดิ้นรนมีชีวิตกว่า ห้าร้อย ปี เพื่อทำเป้าหมายให้ลุล่วง ออตโต้พยายามเลี่ยงที่จะพูดต่อและกลับมายืนกรานว่าถ้า Welt ได้รับการชี้นำที่ถูกต้อง Welt จะต้องเก่งกาจยิ่งกว่าออตโต้เป็นร้อยเท่าแน่นอน นั่นเพราะตัวตนของ Welt ไม่ใช่ตัวตนที่ไล่ตามความปรารถนาส่วนตน ถ้าหลักการของออตโต้คือ all for one เสียสละส่วนรวมเพื่อผู้ที่คู่ควรเพียงหนึ่งเดียว Welt ก็คือ one for all บุคคลที่เสียสละผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผู้อื่น คนแบบนี้แหละที่จะกู่ร้องคำพูดออกมาอย่างกล้าหาญเพื่อเป็นแรงบันดาลใจขับเคลื่อนผู้อื่นให้มุ่งไปข้างหน้าด้วยกัน เป็นสิ่งที่เรียกว่ามิตรแห่งความเที่ยงธรรมที่ออตโต้ไม่สามารถเป็นได้ ทว่าอยู่ๆไฟของรีสอร์ทก็ดับลงอย่างกระทันหัน จนออตโต้บ่นว่าชานเมืองลอนดอนใช้เวลากว่า สิบ ปี หลังจบสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ยังไม่สามารถแก้ไขการเก็บพลังงานให้เพียงพอได้ ก็เลยมีเหตุไฟดับบ้างเป็นครั้งคราว ออตโต้เลยอาสาจะไปคุยกับผู้จัดการเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ และบอกให้ Welt แช่น้ำร้อนรอเขาไปก่อนทว่า Welt กลับปฏิเสธและลุกขึ้นเดินออกไป Welt บอกกับออตโต้ว่าถ้าหากออตโต้พยายามจะมาโน้มน้าวเพื่อให้เขาทำอะไรให้ล่ะก็ ครั้งหน้าก็อย่าเอาแต่เสียเวลาไปกับการพูดเรื่องของตัวเอง Welt มองว่าจริงๆแล้วออตโต้ไม่ได้เข้าใจอะไรในตัวเขาเลย ออตโต้จึงสงสัยว่าเขาพูดอะไรผิดไป ถึงทำให้ Welt ไม่พอใจ Welt ตอบตามตรงว่าออตโต้ไม่ได้พูดอะไรผิดแม้แต่เรื่องเดียว แต่จากเรื่องราวและมุมมองที่ออตโต้พยายามพูด มันยิ่งทำให้ Welt เชื่อใจออตโต้ได้ยากยิ่งกว่าเดิม ทั้งสาเหตุที่จะส่งต่อตำแหน่ง อายุที่ยืนยาวของออตโต้ เป้าหมายที่ต้องการทำให้ลุล่วง ออตโต้ไม่ได้เปิดใจและให้คำตอบกับ Welt แม้แต่เรื่องเดียว แล้ว Welt จะเชื่อใจคนแบบนี้ได้ยังไง ออตโต้ก็ไม่คัดค้านอะไร Welt และหวังว่าเวลาจะช่วยให้คำตอบของเขากับ Welt ชัดเจนยิ่งขึ้น Welt จึงขอตัวออกจากบ่อน้ำร้อนไปก่อน ซึ่งออตโต้ก็ทิ้งท้ายว่าสักวันพวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งอย่างแน่นอน